ดาวเด่น หก ตัวประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกหก ครับ
สำหรับพี่ๆน้องๆที่ต้องการเข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ตลอดชีพเลยนะครับ สิทธิประโยชน์ของท่านที่จะได้นะครับ หนึ่ง เลขเด่นประจำวัน สอง เลขปิงปอง สาม เลขสูตรนำโชค สี่ รับสิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันนะครับ พี่ๆสามารถโอนค่าสมาชิกมาที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ ธนาคาร เอส ซี บี ครับ หรือว่าไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ หลังจากโอนแล้วสามารถแอดไลน์หมอแมนมาได้โดยตรงนะครับ โดยที่ ไอ ดี ไลน์ นั้นเป็นเบอร์โทรนะครับ แต่อย่าไปคลิกที่ช่องหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ให้คลิกที่ช่อง ไอ ดี นะครับ แล้วกรอกเบอร์โทรลงไปนะครับ หลังจากแอดมาแล้วนะครับ พี่ๆส่งสลิปมาได้เลยนะครับ แล้วแจ้งว่าขอเข้ากลุ่ม เดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มครับ แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่ผมหมอแมนพลังเลขนั่นเองนะครับ กับวันที่ดาวเด่น หก ตัว ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่คัดกันมานะ เมื่อเรารู้เลขราศีแล้ว รู้เลขวันเกิดแล้วนะครับ เราก็ต้องคัดตัวเด่นมานะฮะ ว่าเลขไหนมันเด่นที่สุดนะ ดาวดวงไหนที่เด่นกว่าเพื่อนนะครับ เราคัดออกมาก็เป็นการรีเช็คนะครับ ท่านอาจจะได้ตัวเลขจากสำนักอื่นมาด้วยนะครับ ก็มาดูว่ามันตรงกับที่หมอแมนคัดมาให้ไหมว่าอยู่ใน หก ตัวนี้ไหมนะครับ ก่อนอื่นนะ ถ้าเข้ามาแล้วถ้ายังไม่เคยกดติดตามหมอแมนขอเชิญชวนนะครับ ให้ท่านกดติดตามกันเอาไว้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับ นะเรามุ่งเข้าสู่ หกแสน ผู้ติดตามนะไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณด้วยสำหรับ supporter นะครับ ใครที่สมัครสมาชิกเข้ามาเดือนละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ท่านสามารถสมัครกับทาง YouTube ได้เลยนะ กดคลิกคำว่าสมัครสมาชิกนะ แล้วถ้า YouTube เนี่ยก็จะพาท่านไปตามขั้นตอนต่างๆนะครับ เดือนละเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาท หมอแมนไม่ขึ้นราคานะ ราคาเดิมนะครับ เข้าถึงง่ายนะ ท่านก็จะได้มีตัวเลขเลขสูตรนำโชคเลขปิงปองนะครับ ในวันที่หนึ่งวันที่สิบหกเนี่ยมอบให้ด้วยนะครับนะส่วนเรื่องเข้ากลุ่มนะครับ ก็หลายๆท่านหลายๆคลิปก็บอกไปแล้วมีทั้งกลุ่มตลอดชีพนะเสียเงิน แล้วก็กลุ่มฟรีนะครับ ทั้งสองรูปแบบท่านสามารถนะติดต่อแอดไลน์หมอแมนมาได้นะครับนะตามไลน์นี้ ไอ ดี นี้นะครับนะติดต่อแอดไลน์เท่านั้นนะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องโทรนะครับนะติดต่อแอดไลน์มาก็เดี๋ยวแมนหมอแมนว่างหมอแมนจะตอบแล้วก็ส่งรายละเอียดให้นะครับ เอาละครับเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับ ดาวเด่นหกตัวนะจะมีเลขใดบ้างดาวดวงใดบ้างนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา <laughs> เสียเวลานั่นเองนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับอ่ะดาวดวงแรกที่ชื่นชอบนะครับนะไม่ไกลไม่ไกลนะคุ้นเคยกันนะครับนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีเลขห้านะครับ ดาวพฤหัสบดีเลขห้าครับนะก็ว่ากันว่าดาวเนี่ยนะเขาอยู่ในดวงเมืองเป็นดาวใหญ่เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของความเจริญนะความเกี่ยวกับเรื่องของศีลธรรมครูบาอาจารย์นะเกี่ยวกับเรื่องของ ความรู้การศึกษานะครับเป็นดาวที่สมองเพชรเลยนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยใครเกิดวันพฤหัสบดีก็ต้องบอกเป็นคนรอบคอบเป็นคนที่มีสติทำอะไรก็มีสติมีความรอบคอบ ช่างคิดวิเคราะห์แยกแยะ <laughs> อย่าไปอย่าไปเขียนตัวย่อนะ <laughs> คิดวิเคราะห์แยกแยะนะใครอย่าไปเขียนคอวยนะครับเดี๋ยวไม่สุภาพนะห้ามนะห้าม <laughs> นะก็คนพฤหัสก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับนี่คือตัวแทนดาวพฤหัสแล้วเขามีซีนอยู่แล้วนะครับเหมือนคราวที่แล้วเนี่ยนะหมอแมนก็มีให้ดาวเด่นไปเนี่ยนะครับมีเลขห้านะครับบางทีหลายๆคนก็อาจจะมองข้าม หลายๆคนอาจจะมองข้ามว่าเลขห้าเพราะว่าดาวพฤหัสเขาก็ไม่ได้ย้ายในช่วงนี้นึกออกไหมเออเขาก็ไม่ได้ย้ายแล้วก็เอ๊ะมันดาวมันจะมามันจะมีกระแสไหมนู่นนี่นั่นหลายๆสำนักก็ไม่ให้เลยเลขห้านะครับนะแต่คราวที่แล้วหมอแมนให้มีเลขห้านะครับแล้วก็เลขห้ามาทั้ง ข้าง บนและข้างล่างเลยคราวคราวที่แล้วนะเออนะคราวนี้เรามาลุ้นกันนะว่าจะมาตำแหน่งไหนอะไรยังไงแต่หมอแมนชอบมากนะครับคิดว่าอาจจะต้องเห็น นะเป็นงวดที่สองติดติดกันนะครับเลือกเป็นดาวพฤหัสบดีเลขห้านะครับดาวดวงที่สองครับเลือกดาวศุกร์ครับเลขหกครับอ่าดาวศุกร์ครับเลขหกดาวศุกร์นี้ต้องมาแหวกนิดหนึ่งคือวันนั้นเนี่ยตรงวันเสาร์แล้วดาวศุกร์เนี่ยทักษะเนี่ยค่อนข้างดีนะครับเป็นดาวตัวแทนของเรื่องเงินเรื่องโภคทรัพย์ในยามที่สลากออกออกยามจันทร์ดาวศุกร์ก็ยังครองคุณภาพที่ดีอยู่นะครับไม่เสียหายแล้วดาวศุกร์มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับในวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเอ๊ะหรือว่าจำผิด <laughs> นะครับคิดว่าน่าจะไม่ผิดนะครับอาจจะย้ายแถวๆนั้นแหละเออนะครับไม่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกประมาณเนี้ยนะแต่โมเมนต์จำได้ว่ายี่สิบหกนะครับ เขาเปลี่ยนแปลงโยกย้ายครับนะเพราะนั้นดาวที่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายโอเคก็มีมีซีนแล้วแต่คราวนี้เนี่ยเขาย้ายไปแล้วเขาก็ไปเจอกับดาวพุธซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำด้วยคือมันส่งเสริมกันมันส่งเสริมกันมันก็เลยทำให้เออดาวศุกร์เนี่ยดูสวยดูดีนะครับหมอแม่ก็เลือกดาวศุกร์เลขหกนะครับดาวดวงต่อมาครับเลือกเป็นดาวมฤตยูเลขศูนย์นะครับทำไมถึงนะยัง ดูว่าเรื่องเลขศูนย์เนี่ยมันน่าสนใจนะครับหนึ่งเลยก็คือ ดวงดาวเนี่ยนะครับ ดาวเลขศูนย์หรือดาวมฤตยูเนี่ยก็คือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงในสิ้นปีนี้วันที่สามสิบธันวาคมเนี่ยเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงครับการเปลี่ยนศักราชครับการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนปีครับเพราะฉะนั้นในแง่ของดวงดาวความหมายของดวงดาวที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือดาวมฤตยูนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เกียรติดาวมฤตยูครับหรือว่าดาวยูเรนัสเนี่ยนะถึงแม้จะอยู่ไกลนะไกลดวงอาทิตย์ที่สุดเลยนะแล้วโคจรทีหนึ่งเนี่ยก็เจ็ดปีนะแต่ละราศีเนี่ยอยู่ไกลแต่ก็ให้เกียรติท่านหน่อยเพราะว่าท่านก็จะมีซีนนะช่วงเนี้ยต้นปีปลายปีแล้วก็ช่วงที่ตัวเองย้ายนะครับจะมีซีนเป็นพิเศษเพราะนั้นก็ชอบนะครับเลือกมฤตยูเลขศูนย์นะฮะดาวดวงต่อมาครับ ดวงนี้นะครับโคจรไปราศีละเล็กๆน้อยๆราศีละสองวันครึ่งนะครับนะ ใช่แล้วหมอแม่กำลังพูดถึงดาวจันทร์นะดาวจันทร์ครับโคจรเนี่ยราศีละสองวันครึ่งโคจรไปเร็วมากเลยตลอดเวลานะครับแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยดาวจันทร์โคจร เป็นเกษตราธิบดีครับอยู่ในราศีกรกฎ นะครับอยู่ในราศีกรกฎครับ แล้วพอเขาเป็นเกษตราธิบดีเขาเข้มแข็งมั่นคงนะไงมันก็จะเกิดสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นของดาวจันทร์ก็คือสถานการณ์สถานการณ์อะไรที่มันเล็กๆน้อยๆแต่ซ้ำๆกันแล้วก็เกิดในเยอะๆๆๆๆๆรวมๆกันซ้ำๆกันแต่ว่าเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนึกออกไหมอ่าเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ผสานรวมกันนะครับ ให้เรานึกถึงน้ำนะครับน้ำเนี่ยพอแยกออกมาก็เป็นหยดเป็นหยดหรือแม้กระทั่งเล็กที่สุดก็คือระเหยได้เลยใช่ไหมอ่านี่คือจุดที่เล็กที่สุดนะของน้ำ ของสสารนะมีโมเลกุลที่เล็กมากๆนะครับ แต่พอมารวมกัน รวมรวมกันเข้าไปไงเยอะเลยเป็นมหาสมุทรเป็นทะเลเป็นอะไรเงี้ยนะนี่คือนี่คือน้ำ <laughs> นะครับเพราะนั้นนี่คือนี่คือดาวจันทร์หมอแมนจะบอกว่าในวาระที่เขาโคจรเนี่ยมานะเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นหลายวันเป็นแค่นะสองวันครึ่งเนี่ยนะพอดิบพอดีในวันที่สามสิบ ธันวาคมพอดีนะครับเพราะนั้นก็มีซีนแน่นอน นะก็เลือกเป็นเลขสองนะครับดาวจันทร์เลขสองครับดาวดวงต่อมาครับเลือกเป็นดาวอาทิตย์ครับเลขหนึ่งครับ ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งมานะครับอันนี้ ต้องบอกว่า เอ่อถ้าเป็นการวิ่งแข่งเนี่ยดาวดวงนี้ต้อง ชนะแบบเฉียดฉิวชนะแบบ ชนะด้วยภาพถ่าย <laughs> นะครับใครถ่ายรูปแล้วหน้าตาดีกว่ากันชนะไม่ใช่นะแบบเฉียดฉิวเลยนะครับก็เลือกเนี่ยระหว่างดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเนี่ยจะเฉียดฉิวมากนะครับเพราะว่า วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยอังคารก็ย้ายนะครับย้ายมาเจออาทิตย์นะอาทิตย์เองก็โอ้โหกำลังคุณภาพดีๆอยู่ก็ถูกบั่นทอนพอสมควรนะครับแล้วก็ในวันนั้นยามที่สลากออกออกยามจันทร์ทำให้ดาวอาทิตย์ตกกาลกินียามด้วยนะแล้วก็ถามว่าโอ้โหเด่นมากไหมมันก็ไม่ได้เด่นเท่าเพื่อนนะแต่ว่าต้องเลือกเพราะว่าอะไรเพราะว่าในจักรราศีเนี่ย อาทิตย์เนี่ยเขาสถิตเป็นเทวีโชคนะครับแล้วเราดูกันเนี่ยเราดูเรื่องโชคลาภนะเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภเพราะนั้น เมื่อสถิตเป็นเทวีโชคแล้วเนี่ยเขาโยกสัมพันธ์กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่ธาตุนะครับแล้วก็เขาตรีโกณกับดาวพฤหัสบดีนะซึ่งเป็นคู่มิตรกัน นะโอ้โหหมอแม่ก็เลยมองว่าอ่ะอันไหนดีมีเสียในเสียมีดีนะครับนะครั้นว่า จะเลือกเลขสามดาวอังคารเนี่ยสามเองก็ ถูกเจ็ดเนี่ยเบียดเบียนพอสมควรถูกกระแทกกระทันเพราะเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะสามอังคารคือเจ็ดเนี่ยคือเสาร์ก็ถูกกระทำกันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหจริงๆเลือกยากนะครับแต่ก็ตัดสินใจเลือกเลขหนึ่งดาวอาทิตย์เพราะอะไรเพราะคุณภาพ ดาวมาตรฐานเนี่ยเป็นเทวีโชคนะฮะเป็นเทวีโชคนั้นน่าจะเอาตัวรอดได้ นะครับนะเราก็มาลองลุ้นกันแล้วกันถือเป็นการบ้านให้ทุกคนนะไปลองลุ้นกันไปพิจารณากันว่าเอ๊ะมันจะมาหนึ่งมาไหมสามมาไหมเออแต่หมอแม่เลือกเลขหนึ่งก็แล้วกันนะครับในส่วนของเลขสามเนี่ยมีอยู่แล้วในเลขยามนำโชคไงนะมันฟิกอยู่แล้วนะครับดาวย้ายเนี่ยเพราะนั้นถ้าเลขที่พิจารณาที่ชอบเนี่ยก็เลือกเป็นเลขหนึ่งนะครับดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะครับ และดาวดวงสุดท้ายนะฮะ ที่ชอบนะครับ ดาวเสาร์เลขเจ็ดครับโอ้โหดาวเสาร์อีกแล้วนะเออดาวเสาร์เขาก็ไม่ได้ย้ายในช่วงนี้นะเขาย้ายนู่นปีหกแปดเดือนพฤษภาเดือนปีหกแปดนู่นนะครับก็ไม่ได้ย้ายช่วงนี้เลยนะไม่ได้อะไรเลยสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาอยู่เนี่ยเขาอยู่ในเรือนราศีกุมครับอยู่บ้านราศีกุมเป็นราศีที่เป็นเพื่อนเขาเป็นคู่มิตร เป็นเรือนคู่มิตรนะครับเพราะนั้นเขาอยู่สบายดาวเสาร์ตอนนี้เขาอยู่สบายเขาไม่ได้เดือดไม่ได้ร้อนนะเออเหมือนเราไปอยู่บ้านเพื่อนไปนอนบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนบอกเฮ้ย เราไม่อยู่บ้านเราให้นายอยู่เลยอ่าช่วงนี้นายอยู่ไปเลยไม่ต้องเช่าไม่ต้องอะไรอยู่ฟรี <laughs> นี่นะพระราหูก็ใจใหญ่อยู่แล้วไงอ่าก็บอกพระเสาร์มาเออเสาร์นายอยู่เลยสบายมากอยู่ฟรี <laughs> นะพระเสาร์ก็สบายเลยเห็นไหมอ่าแต่พระเสาร์ถึงแม้จะออกจากบ้านตัวเองแล้วนะออกจากการเป็นเกษตราธิบดียกย้ายเข้าไปแต่ก็ไปอยู่บ้านพระราหูเพราะฉะนั้นไม่เดือดไม่ร้อนนะคุณภาพเขาก็ดีแล้วเขามาแบบเรื่อยๆเห็นไหมอ่าคราวที่แล้วนี่เป็นไงเจ็ดห้าอ่าห้าเจ็ดเป็นไงเออคราวที่แล้วห้าเจ็ดนะ เออมันมันธรรมดาที่ไหนมันมานะตำแหน่งสำคัญนะครับคราวที่แล้วหมอแมนจะถึงก็ให้เจ็ดไปแล้วจะสังเกตว่าหมอแมนจะให้เจ็ดเนี่ยบ่อยนะ <laughs> จะให้เจ็ดเนี่ยบ่อยนะครับก็มันเหมือนเป็นเลขที่แบบว่าเอ้ยมันต้องมันมองข้ามไม่ได้อะเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยนะครับในศาสตร์บางศาสตร์ในศาสตร์หนึ่งพระเสาร์เขาถือว่าเป็นดาวโชคลาภใหญ่ นะครับอ่าก็คือในแง่ของการพยากรณ์พระเสาร์เนี่ยเขาบอกโทษทุกข์ให้ทายเสาร์เนี่ยจริงๆไม่เสมอไปพระเสาร์คือดาวแห่งความอดทนอดกลั้นความพยายามนะการรอคอยนะคนที่ มีพระเสาร์เด่นๆหรือว่าแม้กระทั่งคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย หรือคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะครับที่เกี่ยวพันกับพระเสาร์เพราะว่าพระเสาร์เป็นดาวประจำตัวราศีมังกรเนี่ยจะมีคุณลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือเป็นคน อึดถึกทนนะเป็นคนที่ แบกรับภาระความกดดันได้ดีกว่าชาวบ้านเขาเป็นคนที่อดทนนะเป็นคนที่ ใครที่แบบอะไรที่ทนไม่ได้คนวันเสาร์แม่งทนได้ นึกออกไหมอ่างานหนักๆคนอื่นทนไม่ได้คนวันเสาร์ทำได้ งานละเอียดรอบคอบงานที่ใช้ความวิริยะอุตสาหะต่างๆ คนวันเสาร์ทนได้ทำได้นะนี่คือคุณลักษณะพิเศษของคนวันเสาร์นะครับแล้วก็คนลัคนาราศีมังกรหรือคนราศีมังกร หรือถ้าท่านมีดาวเสาร์เด่นๆในดวงนะครับเนี่ยจะเป็นคนที่อดทนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพวกนี้เนี่ยเมื่อเมื่ออดทน เมื่ออดทนเมื่อวิริยะอุตสาหะเมื่อมีความบากบั่นนะเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะพบกับความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นดาวเสาร์จึงถูกขนานนามว่าเป็นดาวโชคลาภใหญ่นึกออกไหมเออดาวโชคลาภลาภผลเนี่ยบางทีไม่ได้มาแบบลาภลอยนะเป็นโชคลาภจากความพยายามนะครับเราก็เรียกแบบนั้นว่าเป็นลาภเป็นโชคเหมือนกันนะแต่เป็นลาภจากความพยายามไงนะครับเพราะนั้นก็ไม่เสียหายเพราะฉะนั้นหมอแมนจึงชอบมากครับเลขเลขเจ็ดเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ยและรอบนี้ก็ยังคิดว่ามีโอกาสที่จะมานะคราวที่แล้วก็ให้ไปนะมานะข้างบนนะ <laughs> คราวนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเขาจะมาไหมนะครับก็ชอบเป็นดาวเสาร์เลขเจ็ดนะครับ สรุปว่าดาวเด่นนะครับประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกหกครับได้แก่ห้าหกศูนย์สองหนึ่งเจ็ดครับห้าหกศูนย์สองหนึ่งเจ็ดนะครับ จัดเรียงตามตำแหน่งไว้แบบนี้นะครับห้ากับหกเนี่ยหมอแมนคิดว่าเด่นด้านบนนะครับ <laughs> เด่นด้านบนอันนี้ส่วนตัวนะเอ่อก็คิดว่าเด่นด้านบนส่วนเลขศูนย์เนี่ยหมอแมนคิดว่าเด่นด้านล่าง นะคิดว่าเด่นด้านล่างก็ลองไปลุ้นกันก็ไม่แน่หรอกบางทีอาจจะมาบนกันนะเนาะเออส่วนสองหนึ่งเจ็ดเนี่ยสามตัวเนี่ยมีโอกาสที่จะมาทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับเออนะก็จัดเรียงตามตำแหน่งไว้พ่อแม่พี่น้องดูแล้วชอบเลขไหนชอบคู่ไหนลองคอมเมนต์พูดคุยบอกกันหน่อยนะครับแล้วก็ไปตรงกับนะเลขที่ท่านชอบหรือไม่เลขอะไรนะเออลองดูซิว่าตรงกับพวกเอ่อสื่อนำโชคของท่านหรือไม่ชนเลขราศีเลขวันเกิดอะไรหรือไม่ลองพูดคุยกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเราพบใหม่คลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ